เหตุเกิดจากความเหงา ที่มันเกิดขึ้นจากใจของหนู สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคน หนูชื่อแพท อายุตอนนี้19 ปีได้แล้ว ตั้งแต่จำความได้ หนูก็อยู่กับป้ามาตั้งแต่เล็กๆ พ่อกับแม่ทิ้งไปตั้งแต่ยังเยาว์วัย ป้าออนเคยบอกหนูว่า พ่อกับแม่คบกันตั้งแต่สมัยเรียน ทำให้สุดท้ายไม่สามารถมีวุฒิภาวะดูแลหนูได้ และหนูก็ต้องอยู่กับป้า แต่ก่อนป้าเป็นคนเลี้ยงหนูเพียงแค่คนเดียว แต่ตอนนี้เมื่อป้าย่างวัยเข้าสู่30กว่าๆเกือบ40ป้าจึงจำเป็นต้องแต่งงานมีครอบครัว ซึ่งตอนนี้ หนูก็มีสมาชิกเข้ามาในบ้านอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลุงธนาค่ะ ลุงธนาเขาเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆชอบดื่มหน่อยๆแต่ไม่ได้ชอบเที่ยวนะคะ แต่ป้าบอกว่าลุงธนานะขยันมาก ป้าจึงเลือกเขา แพทเอ้ยแพท กลับจากโรงเรียนแล้วก็ไปช่วยป้าขายของนะ พอดีช่วงนี้ป้าขายดีมากๆเลย ตอนนี้หนูยังเรียนอยู่เพราะว่าหนูเคย drop เรียนมาปีหนึ่ง และตอนนี้ก็มีป้าออนที่เป็นคนส่งเสีย ได้จ้ะป้าเดี๋ยวแพทขออาบน้ำแต่งตัวก่อนนะจ๊ะ แล้วลุงธนาล่ะเห็นบ้างหรือเปล่า อ๋อ ลุงเพิ่งกลับจากที่ทำงานค่ะ ป้าคะ เดี๋ยวแพทไปขายช่วยป้าก็พอแล้วให้ลุงพักผ่อนเถอะ อ่ะเอาอย่างนั้นก็ได้ งั้นไปช่วยป้าเถอะ หนูเดินตามหลังป้าไปเพื่อขึ้นรถ และไปที่ตลาดนัดที่ป้าเคยขายของ ป้าขายผลไม้ในช่วงเย็น ช่วงนี้ขายดีมากๆเลยค่ะพอใกล้จะตรุษจีนแล้ว ทุกอย่าง ก็โอเคไปสมด เราสามคนก็เหมือนว่าจะเข้ากันได้ดี ลุงธนาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยจา เป็นคนที่เงียบ แต่นิสัยน่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ป้า แพทน่ะดีใจกับป้าด้วยนะ อะไรหรอ ที่ป้าได้แต่งงานกับลุงธนาไง ป้าดูสิ ป้าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยนะ แพทเห็นอย่างอิจฉาเลย นี่ไม่ต้องอิจฉาหรอก ต่อไปหนูนะ ก็ต้องได้เจอผู้ชายดีๆถึงแม้จะถึงวันนั้นแต่แพทก็ไม่รอให้ตัวเองเหี่ยวเฉากันแล้วจ้ะแพทนะจะแต่งงาน20กว่าๆนี่แหละ นี่ ยี่หลานคนนี้นี่แก่แดดไปเรื่อยแล้ว รู้ไหม ทำไมป้าถึงแต่งงานช้า ทำไมล่ะจ๊ะ ก็เพราะว่าป้าต้องดูแลหนูยังไงล่ะ นี่ไม่ต้องพูดแล้ว รีบขายของเถอะนู่นน่ะ ลูกค้าเข้าร้านแล้ว แพทกำลังขายของให้กับผู้ชายคนหนึ่ง เขาเดินมา หน้าตาก็ดีมากๆเลย คุณบอย เขาอายุไล่เลี่ยกับแพท แถมยังเคยมาเลียมๆแล้วก็เคยมาแอบส่องแพทด้วย ป้าอ่อนเห็นก็เอะใจขึ้นและก็ทักมา นี่ยายแพท ป้ามีอะไรจะพูดนะ ป้าออนถามขึ้นในขณะที่เราสองคนกำลังนั่งรถกลับบ้าน ป้ามีอะไรจ๊ะ แพทจำผู้ชายคนนั้นได้ไหมที่มาซื้อส้มที่ร้านเราน่ะ อ๋อ ที่หน้าตาดีเหรอจ๊ะ ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ หล่อซะขนาดนั้น ก็นั่นแหละ ป้าเห็นนะ เขาเหมือน แอบมามองแพทอยู่ จริงเหรอจ๊ะป้า ก็จริงนะสิ แต่ไม่ต้องดีใจไปหรอกนะ เขาแต่งงานมีเมียแล้ว อย่าไปยุ่งล่ะ แพททำท่าเสียดายหน่อยๆเพราะรู้สึกเสียดายจริงๆนั่นแหละค่ะ และสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้น ผู้ชายคนนั้นเที่ยวแวะมาจีบแพทอยู่บ่อยๆ แต่ป้าก็พยายามบ่ายเบี่ยง และปัดความที่ไม่อยากให้ผู้ชายคนนั้นเข้ามา และแพทเอง ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น แพท วันนี้ป้าไม่สบายมากๆเลย ไม่ต้องไปขายก็ได้ ปิดร้านก่อนเถอะ ไม่เป็นไรจ้ะป้า เดี๋ยวแพทไปขายให้เอง แพทรู้ว่าป้าไม่สบายเท่าไหน แค่ไหน ป้าก็ห่วงเงินตัวเอง และก็ห่วงงาน เดี๋ยวแพทจะไปขายให้จ้ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวป้าให้ลุงไปช่วยนะ จ้ะป้า แล้วป้าอยู่คนเดียวโอเคเหรอจ๊ะ โอเค ไม่เป็นไรหรอก ไปเถอะ เมื่อแพทนั่งรถกับลุงธนา เพื่อไปตลาดนัดที่ประจำในช่วงเย็น ลุงธนาช่วยแพท ขนผลไม้พร้อมกับตะกร้าผลไม้ลงจากรถ และช่วยจัดร้าน และแพทเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี ในระหว่างที่เราสองคนกำลังนั่งรอลูกค้าในช่วงเย็นนั้น ลูกค้าก็แวะเวียนไปมาบ่อยๆ จนในที่สุดคนชื่อบอยนั้น ที่หน้าตาดีๆนะคะ เขาก็เดินเข้ามา น้องแพท รับอะไรดีคะ พอดีวันนี้ พี่จะมาซื้อส้มอีกนะ แล้วป้าออนไปไหนเหรอ อ๋อ ป้าออนไม่ค่อยสบายนะคะ แพทก็เลยมาขายกับลุง อย่างนั้นเหรอ งั้นถ้าต่อไปป้าไม่สบาย ให้พี่มาช่วยก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะตอนนี้ ลุงก็มาช่วยแพทอยู่แล้ว คุณบอยหันไปมองที่ลุงธนา ซึ่งเขาก็เลยรู้สึกว่าลุงคนนี้ไม่ได้แก่เลย อายุเหมือนจะเท่าเขา ลุงธนาเองก็หน้าตาไม่สู้ดีค่ะ เพราะเขาไม่ชอบคุณบอยที่เข้ามายุ่งกับแพท จนเราสองคนขายผลไม้ก็เก็บร้านกลับบ้าน และนั่งรถ ในระหว่างทาง ขณะที่ลุงธนากำลังจอดรถนั้น เพราะลุงอยากไปซื้ออะไรบางอย่าง แพท เดี๋ยวรอลุงตรงนี้ก่อนนะ ค่ะลุง ลุงคะ แพทก็อยากลงด้วยเหมือนกันค่ะ พอดีอยากซื้อของสำคัญเหมือนกัน อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ลงไปเถอะไป เราสองคนเดินไปด้วยกัน ป้าคนหนึ่งก็เข้ามาทัก เอาอะไรเหรอจ๊ะ พวกหนูสองคน ป้าแก่ๆคนหนึ่งทักขึ้นมา พอดีผมจะซื้อยาแก้ปวดหน่อยนะครับ อ้าว เมียไม่สบายหรือพ่อหนุ่ม เสียงยายคนนั้นพูดขึ้น ทำให้ลุงธนาพยักหน้า ครับ ป้าก็ไม่เห็นว่าจะไม่สบายตรงไหนนี่ หน้าตาก็เปล่งปลั่งอิ่มเอมขนาดนี้ อ๋อ ลุงธนาตกใจเล็กน้อย เพราะป้าคนนั้นหมายถึงแพทเองค่ะ เกาแง่นะสิคะ ลุงไม่ได้แก่เหมือนชื่อเลย แถมยังหน้าตาโอเคทุกอย่าง สุขุม นุ่มลึก นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่า ผู้ชายแก่ยาก ผู้หญิงนะแก่ง่าย เป็นตามที่ทุกคนว่าจริงๆ แพทรู้สึกอายๆเล็กน้อย ส่วนลุงก็รู้สึกงงๆเหมือนกัน เราสองคนก็กลับเข้ามาบนรถ แพทนิ่งไปค่ะ แพท อย่าไปถือสาคนแก่พูดเลยนะ อ๋อ แพทไม่ได้ถือสาค่ะลุง ลุงคะ ปีนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ แพทขอโทษนะคะที่ถาม ปีนี้เหรอ เพิ่งจะ30ฮะ แพทงงกับคำปวดตอบของลุงมากๆ ลุงเพิ่งจะ30เหรอคะ ไม่น่าล่ะ ลุงทำไมดูไม่แก่เลย แล้วใครบอกว่าลุงแก่ล่ะ ก็แพทเห็นลุงแต่งงานกับป้าออนนี่คะ ความรักไม่มีขอบเขตหรอกนะแพท แถมอีกอย่าง ลุงเจอป้าออนน่ะ ก็รู้สึกว่าถูกชะตา แค่ถูกชะตาหรอคะ แล้วความรักน่ะมีบ้างไหมลุง ความรักเหรอ ความรักมันคืออะไรกันล่ะ ลุงรู้แค่ว่า ผู้ชายคนไหนต้องการผู้หญิงคนไหน แล้วก็แค่คว้ามันมาเท่านั้น เหมือนตอนนี้ ลุงก็มองว่าแพทเป็นผู้หญิงที่ลุงต้องการ คำพูดของลุงทำให้แพทหน้าแดงค่ะ เพราะไม่คิดเลยว่า ลุงจะหยอดคำหวานออกมาแบบนี้ ลุงคะ ลุงพูดแบบนี้ไม่กลัวป้าออนเสียใจหรอคะ จะเสียใจได้ยังไงล่ะ ป้าของหนูนะ ไม่ได้ยินซะหน่อย คำพูดของลุงพร้อมกับยื่นมือมาจับของมือแพท ตอนนี้แพทสามารถเรียกลุงธนาว่าพี่ได้หรือเปล่า เพราะเขาอายุห่างเพียงไม่กี่ปี ส่วนป้าออนนั้นอายุมาก แต่เธอก็ไม่ได้แก่เลย แพทสงสารป้าจึงไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ แม้ในใจลึกๆจะอยากทำแบบนั้นก็ตามค่ะ